สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งกะอยู่บ้านนาห่อม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลเด้อค่ะ ยายผึ้งกะพามาเยี่ยมชมฟาร์ม ของหมอแจ็คเนาะค่ะ ที่เพิ่นเป็นหมอผสมเทียม เพิ่นเป็นฟาร์มงัวเด้อค่ะ งัวเพิ่นอยู่นี่กะรีดน้ำเชื้อนำค่ะ เดี๋ยวไปพ้อเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมาฮู้จักกับหมอแจ็คกันเลยนะคะ หมอแจ็คสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม หมอแจ็คนะครับ หรือว่าชื่อณัฐชัยสว่างนะครับ เจ้าของฟาร์มแจ็คฟาร์มนะครับ
หมอแจ็ค บอกให้ฟังแหน่ก่อนที่จะมาเลี้ยงงัวนี่เฮ็ดหยังมาก่อน
<laughs> ก็เลี้ยงงัวมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับ ก็เลยเกิดใจรักนะครับ
แต่กี้เฮ็ดอาชีพหยัง
แล้วก็ แต่ก่อนนี่ทำงานอยู่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุ่งศรีอุดมครับ
เป็นปศุสัตว์
ครับผมอยู่ตำแหน่งใน หั้นล่ะครับในสำนักงาน ปศุสัตว์นะครับ
บัดนี้ จั่งใดจั่งได้มาเริ่มเลี้ยงงัวบัด
อยู่กับวงการปศุสัตว์ใจรักนะครับ เลยหันมาเฮ็ดเต็มตัวนะครับ ตอนนี้เลยมาเปิดฟาร์ม เพื่อนำงัวที่ดีๆสายพันธุ์ดีๆนะครับ มาพัฒนา สายพันธุ์งัวบ้านเฮานะครับให้มันโตขึ้นนะครับ ถ้ามันโตก็ขายได้หลายขึ้นครับแค่นี้แหละครับวัตถุประสงค์ครับ
มีหยังแหน่เฮ็ดนี่ผสมเทียมนำหรือว่าจั่งใด
อ๋อตอนนี้ผมผสมเทียมนะครับอย่าง ในการ ขยายพันธุ์สัตว์นะครับโดยการผสมเทียมโดยเอาน้ำเชื้อนี่แหละครับพวกนี้แหละครับ บักลีโอเน่บักลีว่ายนะครับมารีดเราบริการผสมเทียมให้ที่เรา
มีผสมโตนำบ่
ผสมตัวนี่ช่วงนี้ผมบ่เห็นหรอกครับเพราะว่า งานผมมันเต็ม <laughs> มีเวลาไปเลย
ผสมเทียมอย่างเดียว
ครับผสมเทียม
รีดน้ำเชื้อในคอกเจ้าของเองนี่บ่คะ
ครับผมรีดอยู่ครับฟาร์มนี่แหละครับ
ผู้ใดเป็นคนรีดให้
หมอหนองนุ่งมาจากทางอุดรนะครับ
อ๋อเพิ่นมารีดให้จักเดือนจั่งมารีดเทื่อหนึ่ง
ก็ช่วงนี้ก็2 เดือน3 เดือนรีดเทื่อนะครับเพราะช่วงหน้าฤดูหน้าฝน
เรามีสายพันธุ์อื่นบ่นอกจากในฟาร์มเจ้าของที่เป็นน้ำเชื้อน่ะถ้าอยากได้สายพันธุ์อื่นสิมีบ่
อ๋อสายอื่นก็มีแต่น้ำเชื้อที่สั่งจาก พ่อพันธุ์ดังๆที่เฮาเพียง
ถ้าบอกนี่ก็สิหามาให้
ครับผมถ้าบอกก็จะหามาให้ได้ทุกตัวแหละครับ ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์นอกเลนอกเลไทยหรือบาบันนอกบามันไทยมีหมดนะครับ
ควายได้บ่ควาย
กล้วยก็ได้คือกันครับ
ผสมคือกัน
ครับผม
แล้วก็มีอั่นตรวจท้อง
ครับตรวจท้องนี่ผมตรวจโดยเครื่องอัลตราซาวด์นะครับมันก็ จะอยู่ขั้น2 เดือนขึ้นนะครับบริการตรวจท้อง
2 เดือนขึ้นถ้า2 เดือนนี่รู้บ่มันเป็นตัวแม่เอ้ยลูกตัวผู้ตัวแม่
ครับครับจะชัดครับเรื่องเพศนี่บ่ ชัดแต่ฮู้ว่าท้องนะครับเพราะลักษณะการ ฟังตัวอ่อนลางเทื่อมันก็หันหน้ามาเทื่อหันหน้ามาเราจะซึ่งบ่สามารถระบุได้ชัดเจนนะครับแต่ว่ามันท้องก็พอละ
คิดราคาเท่าใดยามไปตรวจ
แถวนี้พอมา500ครับเขตอำเภอทุ่งศรีใกล้ๆก็ตามระยะทางล่ะครับ
ไกลๆล่ะ ไปไกลสุดเท่าใด
ค่อยคุยกันได้ ไกลสุดนี่ไกลสุดส่ำใดล่ะครับ
ยโสธรศรีสะเกษ
อ๋อคันปานนั้นก็คงใช้บริการหมอในพื้นที่เพิ่นนะครับเพราะมันจะสะดวกกว่ากัน
หมายถึงว่าเรามีสาย
ครับผม
บอกเขา
ครับมีเครือข่ายแนะนำให้กันนะครับ
เดี๋ยวให้หมอแจ็คแนะนำงัวแต่ละตัวหน่อยค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวแรกชื่อจั่งใดคะนี่
ตัวนี้เจ้ารีโวนะครับเป็น ลูกนิโคลัสนะครับที่78แม่สายสติมบนตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักอยู่ฟาร์มนะครับเป็นพระเอกนะครับ ยืนเรียนน้ำเชื้อครับผม
รีโว รีรอเรือรีโว
ครับผม
เพิ่นสูงเท่าใดนี่
รอเรือ ตอนนี้ส่วนสูง160แล้วครับ ครับ160นิดๆนะครับ
จักปีนี่หมอแจ็คงัวตัวนี้
2 ปีครับ8 เดือนนะครับ
2 ปีกับ8 เดือนตอนซื้อเพิ่นมาเพิ่นอายุเท่าใด
ครับ ตอนซื้อมาผมซื้ออายุ16 เดือนครับตอนนั้นมันยังเป็นหน่อยอยู่ครับ
16 เดือน ซื้อเพิ่นมาเท่าใดค่ะตอนนั้น
ตอนซื้อมา 200,000 บาทครับ
200,000ถ้วนแข้งขาใหญ่ขนาดค่ะ
ครับผม
รอ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวข้างๆกันเลยเด้อค่ะตัวที่สอง ตัวนี้อายุเท่าใดค่ะตัวนี้
ตัวนี้22 เดือนนะครับ
22 เดือนเพิ่นสูงเท่าใดค่ะนี่
ครับ เป็นงัวเพศเมียนะครับสูง150ครับ
ตัวแม่ให้ลูกมาแล้วจักโตค่ะนี่
ครับ ยังครับเป็นงัวสาวครับเพิ่งผสมไปแล้ว3 เดือน
งัวสาว 22 เดือน
ครับผม ครับท้อง
ผสมไปแล้ว3 เดือน
ครับผมท้อง3 เดือน
ท้ องของไผ
เอ็กซเรย์825
เอ็กซเรย์ 825
แยกเพศนะครับตัวนี้
ป้าดตัวสูงใหญ่แฮง
เป็นแม่บอกนะครับแม่บอกประจำฟาร์มครับ
หมอแจ็คได้มาเท่าใดนี่
ผมเอามาในราคา490,000นะครับตัวนี้
490,000
ครับเอามาเก็บแบบเป็นแม่บอกประจำฟาร์มก่อนครับ
ซื้อมาโดนยังตัวนี้
ตอนนี้ซื้อมาได้2 เดือนครับผม
เพิ่งซื้อมาได้2 เดือน 490,000 ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ป้าดเป็นแม่ที่ตัวใหญ่แฮงเพิ่นสายพันธุ์ใดนี่แม่นี่
สายสโมกิ้งซันครับพอเป็น
เลือดร้อยเบิดเลยแม่นบ่คะฟาร์มนี่
ครับผมเดือดร้อยครับเดือดร้อยครับเป็นงัวเดินประกวดมาก่อนนะครับแม่นี่ เพิ่นจะได้รองแชมป์ครับ
รองแชมป์อยู่ไสนี่
อยู่สระบุรีครับผม
ได้รองแชมป์อยู่สระบุรีเด้อค่ะ งามคักตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่งามแฮง แต่ว่าใจดีอยู่เลยยังหยอกกันอยู่ว่าหั่น
ครับ
เชื่องขนาด
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับประจำฟาร์มครับผม แม่สาวแม่บอกครับ
แม่สาวแม่บอกตัวนี้กับตัวแม่คือกันค่ะ
ครับตัวนี้กับแม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์
ตอนนี้ท้อง6 เดือนนะครับสมพอสติงเล่
ท้อง
10/0 แยกเกียรนะครับ
6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้วครับผม
ผสมพอสติงเล่
ครับผม 10/0
สูงเท่าใดค่ะตัวนี้
แม่นี่สูง เรียกว่าจะ150กว่าอยู่นะเกือบ160 160กว่านะครับ
ท้องแรกคือกันบ่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง
ครับลูกเป็นตัวหนึ่งแล้ว
ลูกเพิ่น ไป
ลูกเพศเมียครับ
แต่บ่ได้ซื้อมานำบ่
ซื้อมานำกันครับแยกออกแล้วครับ
แยกออกแล้วมีคนเอาไปแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็งามคือกันเด้อใหญ่ขนาดค่ะ
ครับ โครงสร้างดีนะครับโครงสร้างใหญ่ครับ
ถ้าเราเบิ่งงัวแม่พันธุ์เราสิเบิ่งจั่งใดนี่
ให้เบิ่งที่อันดับแรกนะครับเบิ่งที่โครงสร้างนะครับ โครงสร้างลักษณะโครงสร้างนะครับ
จั่งใดแหน่อธิบายหน่อยค่ะโครงสร้างมัน
เป็นลักษณะของบ้านเฮาเนี่ยเอิ้นงัวเนื้อนะครับ กระดูกเบี้ยวกระดูกข้อขาก็ให้ใหญ่พอสมควรนะครับถึงแม้เฮาหาได้บ่ใหญ่แฮง ให้ใหญ่พอประมาณ ดูรับตานะครับ
ค่ะ
ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนี่ล่ะ เพื่อมาปรับปรุงใช้งัว พันธุ์เนื้อบ้านเฮานะครับ อีกแม่หนึ่งประจำคอกนะประจำฟาร์มอีกตัวหนึ่งครับ
สองแม่ล่ะ
ครับ
ประจำฟาร์ม ตัวนี้พ่อพันธุ์นะคะสีแดงเข้มเลย กินเสือกแล้ว ตัวนี้จักปีนี่3 ปี เพิ่นสูงเท่าใดนี่หมอแจ็คนี่
สูง170ครับ
สูง170เด้อค่ะ สูงแฮงขนาด
ครับผมตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ พ่อพันธุ์หลักประจำฟาร์มด้วยกันนะครับอีกตัวหนึ่งเพิ่งซื้อมาใหม่ ใน2 เดือนนะครับ
ซื้อมาเท่าใดคะตัวนี้
ซื้อมากับพ่อแพงครับซื้อมาพอๆกันนะครับเจ้ารีโว
200,000
200,000ที่กันแหละครับ จะได้สีจุดเด่นนะครับจะได้สีแดง
สีแดงเข้ม
ครับแดงเข้มครับซึ่งเป็น ที่ต้องการของ ชาววัวแดงเขานะครับวัวแดง
พ่อเพิ่นเป็นไผนี่
พอเพิ่นEL โรซาริโอ102นะครับตัวนี้พ่อนอก
โรซาริโอ102 พ่อพันธุ์นอก
ครับผม ครับพ่อพันนอก แม่สายทูบาดอครับ
แม่สายทูบาดอเด้อค่ะ
ครับผมเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้เม็ดสีนะครับเม็ดสีแดงเข้มนะครับ สูงครับตัวนี้สูงกว่า70ครับ
งามคักเนาะ
ครับผม รีดน้ำเกลือได้แล้วครับมีบริการผสมเทียมนะครับ ในเขตพื้นที่นะครับ
มีบริการผสมเทียมเด้อค่ะ
คุณน้ำยืนเดชทุ่งศรีอุดมกันทรลักษณ์นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ พี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับ เดี๋ยวรีว่ายนะครับคือเป็น
รีวาย
ครับ
สีขาวงามๆค่ะ มีลูกพร้อม
ครับ
แม่พันธุ์นี่ ชื่อหยังนี่แม่พันธุ์
เป็นเพื่อนน้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวานเพิ่นให้ลูกมาจักโต
ตัวนี้เป็นงัวของครับเป็นงัวบามันขาวนะครับ
บราห์มันขาว
ครับผม
เลือดร้อยคือกัน
เดี๋ยวรอยให้กันครับเป็นงัวของน้องนุ่งทั้งอำเภอน้ำยืนเพิ่นมาฝากทำทองนะครับ ตัวนี้
มาฝากให้
เอางัวมาฝาก ให้ผสมให้เพิ่นฝากทำทองนะครับ
อ๋อ
งัวที่บ่เป็นสัตว์ง่ายลูกอายุหลายๆนะครับหรือว่างัวที่บ่เป็นสัตว์ เลยนะครับทำทองให้นะครับรับทำทองนะครับ
ค่ามาฝากคิดหยังบ่
ครับผม โรงงานก็คิดอยู่ที่ราคาเริ่มต้นที่ 18,000 บาทนะครับ
18,000 บาท
ครับผม
อันนี้ลูกเพิ่นนี่
ลูกเพิ่นครับตัวนี้
ลูกติดมาหรือว่า
ลูกติดมาครับลูกติดมาครับแม่ตัวนี้ล่ะครับ
ลูกติดมาจักเดือนนี่ลูกตัวนี้
ตัวนี้4 เดือนครับผม
4 เดือน มีคนมาจองไปหรือยัง
อ๋อเพิ่นขายแล้วครับ
ขายแล้วเท่าใดนี่
ครับเพิ่นขายไปแล้ว 180,000 นะครับ
180,000 ขายไปแล้วเด้อค่ะ
ครับผม
ลูกตัวแม่บ่
ตัวเมียครับตัวเมีย
ตัวแม่เด้อค่ะ
ครับ
งามค่ะ พ่อเพิ่นเป็นไผนี่ตัวนี้
พอเพิ่นเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
พ่อพันธุ์คุ้มฝูงเลือดร้อยคือกันเด้อค่ะ
เลือดร้อยนะครับ ครับพ่อ
งามขนาดสีขาว
ครับผม
ตัวนี้เพิ่นหัวหลุนโดยกำเนิดบ่หรือเฮ็ดเอา
คือแต่งเขาขุดเขานะครับ
อ๋อ แต่งเขา
ว่าทุกตัวจะมีเขา แต่น้อยมากแต่ขุด หัวหล่นโดยธรรมชาติครับ ต้องมาแต่งเขาอายุ2 เดือน3 เดือนนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ
อยู่นี่ก็รับแต่งเขา
รับแต่งเขาคือกันครับขุดเขาตีเบอร์
ค่าใช้จ่ายคิดจั่งใดรับแต่งเขานี่
แต่งเขากับตัวละ1,000 บาทครับ 1,000 บาทครับ
ตัวละ1,000 บาท เป็นโต
ครับต่อตัวครับ
ต่อโตเด้อค่ะ ยามเขาอันนี้เขาเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลยบ่
ครับผมเฮ็ดตัวเดียวครับตลอดชีพเลยครับ แต่งครั้งเดียวจบ
อ๋อค่ะ
แต่งเพื่อความปลอดภัยนะครับ
บ่ให้มันซนเรา
บ่ให้มันชนเจ้าของแน่ชนกันเองแน่นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับเดี๋ยวนี้
เขานิยมกันเนาะ
ครับผม
น่ารักขนาด เพิ่นตั้งชื่อหรือยังนี่
ยังอยู่ครับ
แม่ชื่อแสนหวาน ลูกชื่อหวานใจ หวานใจ เราตั้งชื่อให้มันใหม่ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ
ลูกผสมตัวแม่
ครับครับผมตัวเมียครับตัวเมีย
เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะนี่
ให้ลูกมาอยู่2 ตัวครับ
ท้องยังตอนนี้
ซึ่งผสมเข้าไปครับ
ผสมยังไป
ผม KF31 นะครับ
KF31
ครับ วัวบ้านๆเฮาเลยล่ะครับ ผู้ที่ปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์ก็ เห็นลูกผสมเฮาเนี่ยครับ ราคามันจะถูกลงนะครับต้นทุนก็ต่ำลง
ลูกผสมในคอกนี่มีเปิดราคาแหน่บ่นี่
ตอนนี้บ่ทันเปิดครับ เดี๋ยวผมให้ผมทำท้องก่อน เดี๋ยวว่าตั้งท้องผมถึงจะเปิดครับ
อ๋อต้องให้มันท้องก่อน
ผสมไปแล้วมั่นใจว่าท้อง2 เดือนอัลตราซาวด์ผ่านนะครับ
จั่งสิเปิดให้มา
ก็ถึงจะเปิดราคาให้ครับ
ถ้าบ่ท้องก็เดี๋ยว
ถ้าบ่ท้องก็บ่ขายให้ครับ เดี๋ยวพี่น้องอาจสิบ่ได้งัว ท้องไปเลี้ยงนะครับ
ทางนี้เป็นเลือดผสมเด้อค่ะเพิ่นมีเลือดผสมคือกันอยู่คนละฝั่ง ถ้าแม่นไผอยากมาชมฟาร์มเพิ่นก็มาได้เด้อค่ะ แจ็คฟาร์ม บ้านนาฮอมตำบลหยังบ้านนาฮอม
ตำบลนาหอม
ตำบลนาฮอม
อำเภอทุ่งศรีอุดม
อำเภอทุ่งศรีอุดม
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เดี๋ยวหมอแจ็ค
ครับผม
ถ้าแม่นไผสนใจสิผสมเทียม
ครับ
หรือว่าตรวจท้อง
ครับผมบริการผสมเทียม
หรือว่าเฮ็ดหยังเขาก็
ขุดเขาตีเบอร์นะครับตรวจทองนะครับ
ขุดเขาตีเบอร์ตรวจท้อง
ครับผมโทรมาได้เลยนะครับ
กะ เบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ครับผม089ครับ
089
947
947
5741ครับ
5741
ครับผมได้ตลอด
มีจักเบอร์
24 ชั่วโมงครับ อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ไหน082อีกเบอร์หนึ่ง
082
ครับ 869
869
1933 ครับผม
1933 หมอแจ็คเด้อค่ะ หรือว่าแจ็คฟาร์ม สนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะ
สำหรับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผู้ที่ปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะครับ มีหยังให้ผมรับใช้ก็สามารถโทรได้นะครับ หรือว่าให้ ขอแนะนำให้คำปรึกษา จะพาพี่น้องก้าวไปนะครับ พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ แสนหวานกับหวานใจ หวานใจ